เป็นพิธีนะครับซึ่งตอนนี้ท่านขณะที่ท่านเดินมาท่านก็ทักทาย
นักแสดงจากหลายๆตำบลค่ะถ้าทุกท่านพร้อมแล้วชมรับชมการแสดงบางสโนค่ะ
สืบไว้ใจพวกเรา ดงลงห้วยขึ้นเขาตื่นแต่เช้า
ธรรมนะครับท่านก็ได้ให้เกียรตินะครับกับพี่น้องชาวและเราสองคนผมร้อยตำรวจเอกศักดาตุรจิต
ค่ะดิฉันนางสาว
วัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสในวันนี้ หลังจากเสร็จสิ้นพิธี
ของชาวไทยทั้งแผ่นดิน
ยาพื้นบ้านที่แสดงออกถึงความเป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่นและของประเทศชาติสืบต่อมาตั้งแต่
นิปิกากำลังชัย รองอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมที่ประธานในพิธีเปิดงานในวันนี้ สภาวัฒนธรรมอำเภอระแงะร่วมกับส่วนราช
ท่านกิจจา จันทศิโรประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดนราธิวาส นางสาววันไซนา
สอง
1เสียงตบมือดังๆค่ะ
ดังๆนะคะยังอยู่ บนเวทีก่อนนะครับเดี๋ยวจะมอบรางวัลการประกวดตำบลบางโกสโตครับ บาโกสโตนะครับเตรียมตัวนะครับนี่ก็เป็นของตำบลบาโกสโตต่อไปตำ
ของเรานะคะพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการทุกๆภาคส่วนและที่สำคัญที่พร้อมร่วมมือ
กินได้ยังไม่กินได้
ประเพณีวัฒนธรรมรวมถึง
ไปน้ำ
โรงเรียนราช
อะไรนะคะ
ฝ่ายสาวฝ่ายบ่าว ฝ่ายบ่าว กระต่ายน้อย
แม่บ้านที่บางโอสโต
แม่บ้าน
แล้วก็จากนั้นนะครับ เป็นความสวยงามแล้วก็เป็นภาพบันทึก จัดเตรียมเอาไว้นะครับและ